ป๊าดยายเซียนมาแต่ไสอะ มาแต่ไสอีก
โอ้ยมาแต่สอน
ฮะ
มาแต่สอน
สอนยัง
สอนแม่งละงาม
ได้บ่
ได้
โอ้
เฮ็ดก็ได้
ป๊าดได้ฮอดเห็ดไสแมงละง่ำหั่น
แมงดาก็เลยสามตัวพุ่น
เอามาเฮ็ดหยังกินบัดนี้
แกง
แกงใส่หยัง
เอาใส่ผักใส่หญ้าแล้วเนาะ
อืม
ทำดีทำดี แมงดาสามตัวนี่
อืม
โอ้ ใช้กุ้ง
บ่ได้สอนกุ้งนะสอนแม่งอันนี้
หัวตอนไม่ใช่นี่
สอนฟ้าจะพา
อืม
นี่ก็คือเฮ็ด
โอ้
ก็ของป่า
โอ้ของป่า เดี๋ยวเดี๋ยว
มาวัดสมัคร
ว่าได้หลายเติบเนาะ
กำลังไปแล้ว
ตั้งใจได้สมมติเอาหาผา
เดี๋ยวสิเอาออกอยู่โอ้แมงละง่ำ
นี่แหละ
อืมตำบ่เนี่ยนี่
อืม
คนคอยว่า
อืม
ป่นเอาป่น
มันที่จะพัก
สร้างแล้วก็สิถ่ายคลิปป่น อ่อมกบบ่ทันได้กินอยู่พี่น้อง
อ้อมกบเออ
เออเอาก็
เอาเอา เดี๋ยวสักครู่กินอ่อมกบ ตามนี้ครับโอ้เลาะหมดมื้อ <laughs> เอา
มือหมดมือ
จนค่ำ
ไปกูผาไป
เออเออเดี๋ยว
ที่ดังไฟ
โอ้หลายเติบครับ
นั่น
แมงละง่ำติ
แมงละงามนี่แมงตับเต่าเคยเห็นเหมือนแมงตับเต่า
แข้งโลด
โอ้
แข้งโลดฮะ
เนาะแกงนี่
นี่ค่ะเออแกงตัว
ออมสะพักแม่ ออมกบแม่ออมอยู่เลย
อืมใส่ซะ
สิออมออมใส่กันติ
บ่แล้ว
บ่คนละอย่างแม่นบ่
คนละอย่าง
คนละอย่าง
อันนี้แมง
เออใส่ผักอีเลิศ
อืมเออแม่นอันนี้ใส่ผักอีเลิศสิแซ่บ
อืมอืม
เอา กินแลงกินแลงครับพี่น้อง
ผู้พระผู้พระ เรียนพี่ก็
เอาโอเคครับพี่น้องมากินมื้อแลง
เมนูสิออมกบพี่น้องออมกบ
อ่อมกบนะครับอีกสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ชำแหละไปเรียบร้อยแล้วครับ
เออ
อีกสักครู่มาดูกันนะครับอ่อมกบ นี่ครับ ผักเตรียม ผักขะแยงผักกระจอนนะครับ
หุ่น
เตรียมใส่นะครับ
สี่ตัว
ผักซี่นะครับ
เตรียมไว้จ้ะ
อีกสักครู่มา มาเอามาดูกันนะครับมาดูกัน กับอ่อมกบสูตร ยายเซียนโอ้ยมื้ออื่นก็เดินทางแล้วนี่
น่าเฮ้ย ยอมกับสั่งเป็ดสามกิโลว่าสามเอ็ด
เออบ่ได้กินน้ำหมู่ซ้ำ เอา ด้วยภาระและหน้าที่ก็ต้องไป
อืม
ไปแล้วก็มา <laughs> ไปงานเดียวแล้วก็มา
บ่เออ
เพราะวันวันที่สองก็มา วันที่สอง เอาอีกสักครู่มาเบิ่งครับพี่น้อง
จ้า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 ตัวไหนตัวเบิ่ง
ครับพี่น้องหลังจากที่ โอ้
เอาใส่ใส่ใส่ผัก แล้วใส่ผัก
ออมกบนะครับพี่น้อง
ใส่มัน
ชุบ ฟึบ
มันไม่งำเพิ่นใช่ไหม
บ่มันสิเสียรส
อื มน้ำตะกบเลย
มันคนละสูตรคนละสูตร
ตัวนั้นไว้แก้มือได้แล้ว
มันเหนียวมันสั่งเนี่ย คนมั้งมัน
กินแล้วก็ กินแล้วก็ไปเนาะ
ไปไส
เนี่ย เจ้าสิไปมื้ออื่นบ่
ยังก็ไปจะกินข้าวแต่เช้า
ไปมื้ออื่นเขาบ่กินข้าวได้ทางงำใส่ นี่ครับพี่น้องอ้อมกบมาเด้อนี่ครับ
รอบสามสิบเอ็ดผมตัวบ่
แม่นก็ไปพักผ่อนก่อนแล้วเนาะ
อืม
มาเด้อแม่ใหญ่รวย แม่รวยมาเด้ออ้อมกบนี่ ยายเสียดยายเสียดเอิ้นยายรวยนี่กินอะไร
ยายรวยยายรวยเปล่า หาผักกระแยงก่อน
ใส่ผักกะแยงพร้อมครับ
นี่คือผักกระแยง
อืม
ผักกระแยงตัวนี้นั่น
อืม
เดือดจริงแล้วนี่ ไม่รวยไม่รวยกินอ้อมกบใส่ผักซี่ผักกระจอนเด้อ
อืมพู้น
ผักกระแยงคุณมึงแม่ตอนกบพุ่น
กบใหญ่สองตัว
มึงแม่ตอนกบไปรวย
อุ้ย
คุณ
ต้มให้มันเปื่อย
เออ
สุกแล้วบ่นี่
ย่างจังหน่อยพุ่นแหละ
เอา มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
เดือดจริงแล้ว
สุดยอดครับ โหเห็นบ่ พี่น้องอยู่ทางอั่น กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาพี่ตั๊กแตนไป <laughs> กินบ่นี่พี่ตั๊กแตนพี่แดงกินเป็นบ่แน่นี่ พู้นอุ้ย
ตักมากินบ่กบ
โอ้ยเราแฮ่งย้านเด้อ เราย้านคือหยังนี่กบปลาเราบ่กิน
อืม
โอ้ยมื้ออื่นสิได้เดินทางแล้วพี่น้องเอ้า ด้วยภาระและหน้าที่ก็ต้องไปครับผม
ใช่ตัวสักขาเนาะ
ใครตัวซักผ้าแล้วมื้อนี้เนาะแม่นซั้น
เออ
มีลางสังหรณ์เด้
อืม
ก็เลยซัก พู้นพี่น้อง
เฮ้ยเอา
อ่ะอีกสักครู่มากินนำกันครับพี่น้อง อ้อมกบนะครับ พ่อใหญ่พ่อใหญ่เราหิวแล้วเด้
เดี๋ยวเรากินไหมล่ะ
อืม อยู่บ้านสบายๆนะครับ อ้อมกบ
กับเขาว่าต้องซื้อนะ
อืม
มื้ออื่นก็แกงแม่ละงำ
อืม
แม่ละงำแม่งตับเตาแม่งแม่งของแขน
อืม คำสอนมาคำสอน คำสอนกินอยู่ในกบเนาะ
กิน ต้มหาโต้นี่มันสั่งมา
เอาเดี๋ยวสักครู่มากินกันครับพี่น้อง ครับ พี่น้องครับหลังจาก ที่อ่า ออมแล้วก็ลุยอืม
เอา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 ไม่ใช่
พูน มามามาพี่น้องอ้อมกบ
อย่างจะชกมันข่อย เขาลายขนาดนั้น
อืม
เขา
ตัวใหม่เลย
อืม
เขาหอมกุกไว้เออกินมันข่อยนี่จ้ะ
เบิ่ง
อืม
กินเมื่อไหร่ค่อยเอา
อ้อมกบอ้อมกบ
มันคดคดคดไปทางนั้น หนึ่งไม่ไหม้อ่อนหอน
นี่ก็ยังไม่ไม่คือกัน
อืม
เขาก็ขอเลย
แต่ว่าหอมเด้อของข่อย
มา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 
กินผัก
ฮัด
กินนี่สอนนี่สอน
กินอ้อมกบแล้วก็เดินทางมื้ออื่นเช้า
ใช้ดอกความ
อืม ยัง
ใสมัน
หืม
มาความใสมัน
โอ้ยมันบ่มีแจวเด้ว่ะ
อยู่ในตู้
พอ พอยังติดชีมีบ่ มีตุบ่
เออเออ
แจวเด้
มันจะสวยเออเจอเจออยู่กับตาเสียใส่เลยที่กระปุก
อืม
หือ
กระปุก น้ำปลากันยังหัน
แซ่บบ่ยายเซียน แซ่บบ่
แซ่บ
อืม อ้อมกบ
เออพี่น้องมากิน
อ้อมกบอย่างเดียวเลยมัน
อืม อืมตีมากับเมื่อกินข้าว
อืม
ได้สามแซ่
เฮ้ย
อืม
มันอันนั้นกัดกินขากสนั่น
นั่นแหละตัว อืม
ต้องพ่วงพี่ดอก
อืม
อืม ต้องพากันว่ามาเลย <laughs> กินไร ใช่ลูก อืมอืม คือว่าใช่ลูก
โอ้ยมื้ออื่นถึงเลขไข่น้ำอื่นเนาะ
ถือ ถือจะได้จะบ่อยู่ มันสิได้ลุ้นกันบ่ แจวในตู้ได้ใหญ่
อืมอืม
ออกสามสิบโมงนี่
ออกสามสิบ โอ้ เนี่ย บ่จำให้ยะเฮ้ยเพิ่นก็
เออเออ
เนาะ
กัดนะเนาะ
อืม
ไปยังเหรอ
มาบ่ให้เพิ่นกินนำเพิ่นก็
อืม
เออมันยังเป็นหยัง ฮะมันมันสิเชื่องแก้วแล้ว
มากระต่ายมือ
โทรหาจนโทรศัพท์สิไหม้แม่นบ่ บ่พ้อกันบ่
พอแล้ว
โอ้ยแม่นแล้ว บัดมาแล้วจังเว้าว่าโทรหา บัดคนโทรไปบ่บ่โทรหาหมู่
บ่มีจักเทื่อ
แหะก็โทรไปหามันเด้ สิกินหลายแล้วมันสิอิ่มมันสิกินบ่ได้
อืม อืม อิ่มแล้วเช้ากินแล้วเนาะ
อือ เขาให้เป็นกับแกล้มซื่อๆ
จำจะหนามันเลย
มาพี่น้องมา
จะไปเอาหมองมาลายป่าช่องเถอะ
เมื่อไรเมื่อนี่บ่ น้ำมันนึงนั่นนี่บ่
วันที่สองวันที่สอง
เพื่อนเอิญลบ อย่าไปเอาหมองลาง
เอาคืออมรถคืออมลบ
วันที่สองวันที่สอง
บ้องปัจจัยใส่บุกูให้ กูกูของทำ
มาล่ำมาตรง
ถามถุง โอ้ยมันนี่ มันมดมาก
บ่
วันที่สอง
เออดีแล้ว
เอาสิได้
มันถืองูมันดีแล้วให้งูมันตายมันกินป่า
แม่นแม่น
เอ้า
อ่านเมื่อขาเบิด ก็แคน
รุ่นนี้ตัวไรเบาเหล็ก
ตามเราโลด
ฮะ
มาถามนี่เห็นบ่
เราเคยเขียวว่า
อืม
อืม
สามหกเก้า
<laughs> ทราบหมดเก่า
โอ้
ตาย
อืมปฏิจ่าย
มาพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องกินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับอ้าวกินข้าวแล้วบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศแรงๆบรรยากาศแรงๆนะครับ ครับ
เช้าเราโทรมา
ที่แรกว่าซีอันขึ้นเฮือนเฮ็ดขึ้นเฮือนใหม่วันที่หนึ่ง
เอาแล้วเราถ่ายดูถูกนั่นน่ะ
เลื่อนเด้อพี่น้อง
เงินได้หันเราบ่เป็นได้เฮ็ดเล่นนะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนครับพี่น้อง
อยู่ยังกันแล้ว
บรรยากาศกำลังดีครับ
เกี่ยวกับ
กินข้าวแรง
ยังกับบ้านยัง
กินข้าวแรง
เด็ก
สิเฮ็ดอีกเทื่อประมาณที่สองที่สามแล้วพี่น้อง
หน่อย
กลับมาจากล่ำก่อนครับ
หาหน่อย
ฮาโล
กระท่อมน้อยนะครับ
เอาไม่บา
กระท่อมน้อย
เด็กไทยนี่
สบายๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
เอาหาหน่อยช้า
อยู่ดีไม่แห้งครับ มื้ออื่นเดินทางสวยๆนะครับ
บ่บ่เคย
พรุ่งนี้เดินทางสายๆนะครับ
แปดบ้านคือสามแปดเด้อ
ไปใช่
อืม คือผมเรา
แปดสามสามแปด
คือบ้าคือ
เราไม่เคยฟังนะ
คอยก็มากแปดอยู่
คุณเพื่อนมากินเขา
ชุดนี้ไหน
เออ
บอกไป
เดี๋ยวไอ้คือแปดศูนย์คือแล้ว
บ้า
อากาศดีดีครับพี่น้อง เอ้า
โอ้ลอตเตอรี่บ่เดียวนี่
พรุ่งนี้เดินทางเจอกันบ้านแพงนะครับ อำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคามครับ เดินทางประมาณเจ็ดชั่วโมงนะครับ
ในซีล่า
กวดสิหอดวันที่สามสิบเอ็ดพอกันอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับผมพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
ไปเหี้ย
ไก่มองได้อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจครับพี่น้อง เอา พอกันพี่น้องพอกันมืออื่นครับผมมือนี้อยู่ดีสำบาย
จะไปอ่านรักกัน
ร่ำรวยร่ำรวยมืออื่นครับถือหวยรวยเบอร์เด้อนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ